เขาบอกว่าอร่อยที่มี
อ่า
หมูสามชั้นกับน้ำปลา
อ่า จัดไปพี่
เพื่อนบอกไอ้นี่อร่อยว่ะ
เดี๋ยวต้องลอง
แต่แม่งธรรมดา
อันนี้อะไรพี่สั่งเลย
สุดทางตำอะไรก็ไม่รู้
ทางสั่ง
พี่อยากกินพวกอย่างเงี้ย
เออ ลุยนะครับโอ้โห อร่อยจนแบบ ลุกขึ้นมาถ่ายเลย
ไม่ใช่ถ่ายทุกอย่างที่กินไง
นี่เราจะไม่ยอมมาเรื่อยๆนะ โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เหมือนจะหนักนะบิงซูอะกล้ามขึ้นเลยอะ
ไม่เชื่อ
เราอยู่กันที่โรงแรม Grand Center Point ตรงอโศกนะฮะ Terminal 21 วิวดีนะครับตรงหน้าเราก็จะมี พวก welcome drink ให้ เตียงเดี่ยวนะใหญ่ วิวแบบนี้เลย สวยเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะ เมฆก็จะเยอะหน่อย
ด้านล่างของโรงแรมนะครับก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าใกล้รถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าใต้ดินเดินทางสะดวกเราเลยนัดเพื่อนนะครับไปหาอะไรกินกันง่ายๆจะได้หายคิดถึงกันก็เลยเลือกร้านหมูกระทะชิ้นโบแดงตั้งอยู่ที่ EmQuartier
จุดไหนจุดไหน
ตามนั้นตามนั้น
อืมอืม
แล้วก็เขาบอกว่าอร่อยที่มี
อ่า
หมูสามชั้นกับน้ำปลา
อ่า จัดไปพี่โอ้โหมีหลายอย่างนะ
แล้ว พอมา แล้วก็
Chin Bo Dang อืม
นี่ เพื่อนบอกไอ้นี่อร่อยว่ะ
เดี๋ยวต้องลอง
แต่แม่งธรรมดา
มีออเดิร์ฟมาแล้วนะครับนี่ ผมพูดเลือกเลย น้ำจิ้มก็มี3แบบนะ1 2 3อันนี้จะออกสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ด ผสมน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้จะเผ็ดหน่อยสุกี้แล้วก็อันนี้ออกแบบ เผ็ดๆแบบสุกี้ฮะ
เส้นเล็กผัดพริกกะเหรี่ยง
เส้นเล็กแบบพริกกะเหรี่ยง
น่ากินมากอ่ะมาถึงแล้วแบบ
อืม
อืม
อร่อยไหม อืม อันนี้อะไรพี่สั่งเลย
สุดทางตำอะไรก็ไม่รู้
ทางสั่ง
เหมือนจริงๆมันคล้ายๆตำซั่วใส่ตำส้มตำใส่เส้นนะ
อืม
พี่อยากกินพวกอย่างเงี้ย
เออ
พี่ชอบกินพวกอย่างเงี้ย
แซ่บมาแซ่บ ลุยนะครับ โอ้โห เผ็ดนำปะ
ได้ อร่อย ปลาร้าด้วยนะ
บอกว่าน้ำปลาร้าหอมนัวมาก <laughs> คือหอมน้ำปลาร้าดี
ปลาร้าหอมนัวมาก
Chin Bo Dang หมูกระทะ masterpiece ที่นี่เขาจะย่างด้วยถ่านนะครับทำให้เนื้อมีกลิ่นหอม ทางร้านมีระบบดูดควันที่ดีทำให้นั่งทานนั่งปิ้งย่างหมูกระทะ แล้วมีกลิ่นควันติดตัวน้อยมากเลย สั่งเมนูอะไรของทางร้านมาทาน ก็อร่อยทุกอย่าง ยิ่งไปทานกับเพื่อนนะครับ ก็ยิ่งเพลิดเพลิน
มาม่าผัดไข่กุ้ง อร่อยจนแบบ ลุกขึ้นมาถ่ายเลย
ไม่ใช่ถ่ายทุกอย่างที่กินไง
คลุกเลยคลุกเลย อ๋อ
ถ้าไม่คลุกก็คือจับขึ้นไปให้มันติดไข่กุ้ง
โอ้ โหควันฉมงฉงเฉงเลยอ่ะ นี่เราจะไม่ยอมมาเรื่อยๆนะ มาเพิ่มนะเนี่ย
มันก็เลยคือ ตก
นี่น่ากินมากเลยนะ
คือ
ครับ เราเตรียมกินของหวานแล้วนะ นี่ โอ้ นี่ ต้องมีแบบ ฟูฟ่อง โอ้ยอะไรเนี่ย บิงซูสับปะรดเคยกินป่ะ ไม่เคยเหมือนกัน
อ่ะ
นี่มาละ อืม โอ้ย อ๋อมัน ข้างในมันบิงซูเป็นเส้นอยู่เลย
มันเป็นบิงซูไง
ข้างนอกมันเหมือนกับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำตอนแรกเรานึกว่าเป็นน้ำแข็งใช่ไหม
เหมือนราดน้ำป่ะ เออนึกว่าเป็นน้ำแข็ง แต่ชื่อบิงซูจริงๆโห เหมือนจะหนักนะบิงซูอ่ะกล้ามขึ้นเลยอ่ะ โอ้เนี่ยบิงซูเลย
แข่งมันน่ากินมากอ่ะ
อื ม
ดูดูแล้วข้างล่างเห็นไหมเห็นอะไรนี้ไหม
อร่อยอ่ะ
เอออุ้ย
นี่ดูนี่
อุ้ยมันมีสับปะรดอะไรวะ
ใช่สับปะรดอยู่ข้างล่าง
นี่มี
อ๋อเงาะเงาะ
มะม่วง เงาะมะม่วง
เงาะ
พี่ท็อปไม่ได้ตักอันนี้
นี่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 หูอยู่ข้างล่างพี่ท็อปขอโทษนะ
อืมโอ้ย นี่นะครับค่าเสียหายนะครับ หมูกระทะที่อร่อยนะครับแล้วก็ราคาอร่อยด้วย เรากลับกันแล้วนะครับ อิ่มเลย
ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับพระอาทิตย์เริ่มออกมาละ แสงสาดส่องตึกอาคารฮะ สวยมากฮะกรุงเทพยามเช้า ลายอาหารเช้าของที่นี่ฮะ ดี ดูดิ กินอะไรคะ
โจ๊ก
โอ้ กินโจ๊กเหรอ อร่อยไหม
ดี
อืม เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนเบญจกิติ เราเพิ่งมีโอกาสมาประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หลังจากรีโนเวทปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ อาคารสวยทันสมัยขึ้น วิวภายในและภายนอกดูดี ฮอกไกโดมิล นี่อะไรเนี่ย ยาคูเหรอ
ยาคูปีโป้กับมังคุดมังคุด
มังคุด ไอติมรอบดึกนะครับ ไม่จบ ไม่จบ